ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเชลซี2-1 ทำให้ลิเวอร์พูล นำเป็นจ่าฝูงอีก1อาทิตย์นะครับ ยินดีกับแฟนลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ หนาวไปอีก1อาทิตย์นะครับ มาดู 11 รายชื่อตัวจริงของอาร์เนอร์สล็อตที่ส่งลงไปวันนี้นะครับ ผู้รักษาประตูเคเลเฮอร์นะครับ กองหลังเวอร์จิลฟันไดโคนาเต้ แบ็คขวาเทนอาโน แบ็คซ้ายล็อบโบ กองกลางไลอันกาเวนแบก เคอร์ติสโจน โซบอนไล กองหน้ามีซาร่า กักโป แล้วก็โชต้านะครับ เกมนี้เริ่มครึ่งแรกประมาณ 10 กว่านาที เชลซีก็เป็นฝ่ายบุก แล้วก็ครองเกมดีกว่านะครับ ในนาที 29 ลิเวอร์พูลก็ขึ้นนำไปก่อนนะครับ จากการยิงจุดโทษของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ แต่เกมนี้ก็น่าเสียดายนะครับ ทีมลิเวอร์พูลเราก็ต้องเสียดิโอโกโชต้า กองหน้าคนสำคัญในนาทีที่ 30 นะครับ โดนเปลี่ยนตัวออกไป ด้วยอาการบาดเจ็บ เปลี่ยนเอาดาร์วินนูนเยสลงมาในนาที 30 นะ แทนดิอาโกโชตาเริ่มต้นเกมนะครับ ลิเวอร์พูลก็ดูเล่นเอื่อยๆเฉยๆนะครับ ยังจับจังหวะเกมไม่ได้นะครับ และแดนกลางก็ดูเป็นรองเชลซีนะครับ แต่หลังจากผ่านไป 20 นาที ดูเหมือนว่าจะเริ่มตั้งเกมของตัวเอง ได้ดีมากขึ้นนะครับ และก็สร้างปัญหาให้กับเชลซี ได้มากขึ้น แต่ก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ เกมนี้น่าเสียดายนะครับ ท้ายเกมที่ VAR ไม่ให้จุดโทษนะครับ จังหวะของเคอร์ติสโจน ปะทะกับโรเบิร์ตชานเชส ไม่งั้นก็เกมมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราได้จุดโทษลูกที่2นะครับ ถ้าเรายิงนำขึ้นเป็น 2-0 นี่ก็ รูปเกมแล้วก็จะเล่นง่ายขึ้น แต่กรรมการก็ ห่วยนะครับ เกมนี้ ลูกจังหวะนั้นน่ะ ผมคิดว่า น่าจะเป็นจุดโทษนะ เพราะว่าผู้รักษาประตูเชลซีก็ เหมือนออกมาก็ไม่โดนบอลนะครับผม เคอร์ติสโจนตีลังกาเลยนะครับ ผมคิดว่า จุดโทษแน่นอน เพราะว่าเข้าแรงด้วยนะครับ แต่กรรมการก็ไม่ให้ ในเกมนี้นะครับ หัวใจจะวายนะครับ แฟนๆลิเวอร์พูลทุกท่าน เพราะ ลงมาเริ่มครึ่งหลังได้เพียง 2 นาที เชลซีก็ตามตีเสมอได้นะครับ มันเป็นอีกหนึ่งเกมที่ยากจริงนะครับ เพราะลิเวอร์พูลเราเจอกับเชลซีนี่ไม่ใช่งานง่าย และยังดีที่เคอร์ติสโจน ยิง ให้เราขึ้นนำ2-1 ในนาทีที่ 52 จากการแอสซิสต์ของโมซาลาห์นะครับ โมซาลาห์เกมนี้ก็เป็นอีกเกมที่สุดยอดนะครับ ยิง 1 แล้วก็แอสซิสต์ 1 นะครับ ถือว่าฟอร์มก็ยังร้อนแรงเหมือนเดิมสำหรับคิงโมของพวกเรา ในช่วงท้ายเกมนะครับเชลซีก็มีโอกาส ยิงอยู่หลายจังหวะนะครับ ในช่วงท้ายเกมทดเวลาบาดเจ็บ แต่ทีมลิเวอร์พูลของพวกเราก็เลือดนักสู้นะครับ ร่วมแรงร่วมใจกันผ่าน เกมนี้มาได้ ในเกมนี้ ขอยก Man of the Match ให้กับเคอร์ติสโจนนะครับทุกคนเกมนี้เขาทำให้เราได้1จุดโทษ แล้วก็ยิงได้1ประตูนะครับ ถือว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่ดีของเคอร์ติสโจนนะครับ ลูกยิงที่เคอร์ติสโจนยิงได้ก็ถือว่ามอบให้กับลูกสาวเขานะครับผม เป็นของขวัญนะครับ ถือว่ามีแต่เรื่องดีๆเลยนะครับ อ่ะยังไงเราก็ เก็บ3แต้มได้นะครับ ถึงว่าจะเป็นเกมที่ยากลำบากและก็บีบหัวใจของแฟนๆลิเวอร์พูลทุกท่าน ยังไงแล้วก็3แต้มครับผม หนาวเหมือนเดิมครับ หนาวไปอีก1อาทิตย์ เกมหน้าจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่า ยังไงเราก็จ่าฝูง